เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะวันนี้วันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ล่าสุดเพจ Facebook กรมบัญชีกลางได้อัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ามีจ่ายกี่รายการรายการอะไรบ้างนะคะ
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
โดยนางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะได้ได้แจ้งถึงโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้มีสิทธิ์จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดได้นะคะซึ่งในเดือนสิงหาคมจะได้รับวงเงินดังนี้นะคะหนึ่งสิงหาคมนะคะเป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะก็จะมีวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม หกหก จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกหก นะคะ จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง ยกเว้นผู้ผ่านสิทธิ์รอบอุทธรณ์และกลุ่มตกหล่น รวมทั้งผู้ผ่านสิทธิ์ที่ดินเพิ่มเติมจะได้รับการทบทวนสิทธิ์วงเงินซื้อสินค้า สี่ เดือน ของเดือนเมษายนจนถึงกรกฎาคม หกหก จำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ช่วงกรกฎาคมจนถึงกันยายน หกหก นะคะ วงเงินค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็จะมีบขสรถไฟขสมกรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล นะคะ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนะคะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน จ่ายวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนที่ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ ยกเว้นผู้ผ่านสิทธิ์รอบอุทธรณ์และกลุ่มตกหล่นนะคะ รวมทั้งผู้ผ่านสิทธิ์ที่ดินเพิ่มเติม จะได้รับการทบทวนสิทธิ์เงินเบี้ยความพิการของเดือนเมษายนถึงกรกฎาคม หกหก ตามเดือนที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเดิมทุกโครงการนะคะ ที่มีเงินคงเหลืออยู่ในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money หลังวันที่ ย ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก จะไม่สามารถนำบัตรไปชำระค่าสินค้าผ่านเครื่อง อี ดี ซี และแอปพลิเคชันถุงเงินที่ร้านธงฟ้าและร้านอื่นๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะ และไม่สามารถถอนเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของบมจ.กรุงไทย หรือบมจ.ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาได้อีกนะคะโดยธนาคารจะดำเนินการดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับสิทธิ์ต่อบมจ.ธนาคารกรุงไทย จะทำการโอนเงิน e-money ที่เหลืออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ผู้มีสิทธิ์ผ่านระบบพร้อมเพย์ สอง ผู้มีสิทธิ์ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ต่อบมจ.ธนาคารกรุงไทยจะทำการโอนเงิน e-money ที่เหลืออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืน กรมบัญชีกลาง เพื่อส่งเงินคืนกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานราก และสังคมต่อไปนะคะนี่คืออัปเดตล่าสุดจากกรมบัญชีกลางนะคะสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนสิงหาคมและกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ